ไม่ได้พูดอะไรเลย คิดจะออก สุขสันต์วันเกิดโอ้โห ก็ไม่ดีเลยมันก็เลยไม่ดีคือป้ายครับผม ก็เป็นป้ายตอนนี้นะครับแต่ตัวอย่างคือตัวอย่าง มีป้ายที่ก็เอาไปกลัวที่ครับไปได้เล่นเล่นเล่นสดที่ YouTube แล้วแต่มันมันไม่ได้ก็ เอาไปตั้งค่าอะไรอีกก็ไม่รู้ ก็ดีลง YouTube พอดี ว่าสุขสันต์วันเกิดเจมส์ก็สู่ปีที่สิบห้าทางการแล้ว ไปทางการแล้วก็มีดีไม่ได้ก็สู่ที่ปีที่สิบหก ต่อไปก็ เข้าสู่พรุ่งนี้ก็เข้าสู่มาตรการ ของสบคก็คือล็อกดาวน์คือมีเคอร์ฟิว แล้วก็ ดีไปแล้วเลย วันนี้ขอสวัสดีครับสวัสดีทั้งที่แฟนเพจ YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook แล้วก็แฟนเพจและ TikTok ด้วย นะครับ